สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำคลิป ยูทูบนะครับ ผมจะสอนให้นะครับ กดตรงเครื่องหมายบวกครับ แล้วมันจะเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วถ้าจะบันทึกก็กดบันทึก ถ้าจะโพสต์คลิปอื่นก็กดได้เลย แต่ถ้าจะโพสต์คลิปอื่นเนี่ย ผมขอแนะนำเลยว่า ถ้าขอให้มันแบบ <laughs> make sense หน่อย แต่ว่าผมขอกดละ <laughs> นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ พอมาเนี่ย แล้วก็เปิดเลย สวัสดีครับผู้ชม วันนี้ <laughs> สอนทำคลิปยูทูบนะครับ แล้วคลิปนี้ตัวอย่างนี่นา สวัสดีครับผู้ชม วันนี้คลิป และนี่นะครับ มันจะให้เราดูชัดๆ แล้วก็ให้กดคำว่าถัดไป แล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้ มีอะไรมากมายให้เลือกนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องเพิ่มคำอธิบายได้ หรือไม่ก็ต้องเพิ่มเลย ไม่ต้องเพิ่ม เป็นงั้นแหละ นี่นะครับ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็กดแบบนี้ เช่น อันนี้กดแบบนี้ แบบนี้ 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 แบบนี้ให้คุณดูนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดวิดีโอนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ